ลูกค้าอาจสงสัยว่าในระหว่างการผลิตกับพี่แก้วจะมีขั้นตอนอะไรบ้าง พี่แก้วจะมาบอก หก ขั้นตอน ก่อนเป็นยีนสำเร็จส่งถึงมือลูกค้าค่ะ ข้อที่ หนึ่ง นัดหมายเพื่อออกแบบ ลูกค้านำแบบกางเกงมาให้ทีมประเมินก่อนว่าทำได้หรือไม่ได้ โดยสามารถนำกางเกงของจริงมาให้ดู หรือนำรูปภาพมาได้ค่ะ ข้อ สอง เลือกเนื้อผ้าและสีฟอก ลูกค้าที่เข้ามาคุยกันที่โชว์รูมจะได้สัมผัสกับเนื้อผ้าและสีฟอกของจริง ที่มีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการ ข้อ สาม การขึ้น pattern โดยหลังจากที่เลือกแบบกางเกง ผ้าสีฟอกได้แล้ว เราจะมีขึ้น pattern ก่อนนำไปขึ้นตัวอย่างให้ลูกค้าค่ะ การขึ้น pattern ของ J.Chai จะแบ่งเป็น สอง แบบค่ะ แบบแรกคือการขึ้น pattern ใหม่ตามความต้องการของลูกค้า แบบที่ สอง หรือว่าใช้ pattern จากโรงงานเราที่มีอยู่แล้ว สี่ การขึ้นตัวอย่าง เมื่อขั้นตอนที่ หนึ่งถึงสาม เรียบร้อย เราจะขึ้นตัวอย่างให้ลูกค้าดู และได้ลองใส่งานจริงตามที่ออกแบบไว้ค่ะ ข้อที่ ห้า อุปกรณ์และอะไหล่ต่างๆ ถ้าลูกค้ามีอุปกรณ์ของตัวเอง เช่น ป้ายหนัง กระดุม ป้ายแบรนด์ ทางเราสามารถนำมาติดบนสินค้าได้ แต่ถ้าลูกค้าไม่มีอุปกรณ์แบรนด์ ทาง J.Chai ก็มีเตรียมไว้ให้ค่ะ หก ขั้นตอนสุดท้ายการผลิตและ คิว ซี ทุกชิ้นงานจะผ่านการเช็ค คิว ซี อย่างละเอียดก่อนจะถึงมือลูกค้านะคะ ใครที่สนใจอยากสร้างแบรนด์ยีนอย่าลืมนึกถึงพี่แก้วที่ J.Chai นะคะ